หลังจากวันที่คุณไม่จำเป็นต้องชนะ บางอย่างเริ่มเปลี่ยน ไม่ใช่สถานการณ์ ไม่ใช่คนรอบตัว แต่คือความเร็วที่คุณตอบสนองต่อชีวิต คุณอาจสังเกตว่า เรื่องเดิมยังอยู่ คำพูดเดิมยังมา เหตุการณ์คล้ายเดิมยังเกิด แต่คุณไม่รีบเหมือนก่อน ไม่ใช่เพราะคุณเฉยชา และไม่ใช่เพราะคุณไม่สนใจ แต่เพราะคุณเริ่มฟังก่อนจะขยับ การไม่รีบไม่ใช่การหยุดชีวิต แต่มันคือการเปิดพื้นที่ให้กับจังหวะของสิ่งที่กำลังจะเกิด ได้แสดงตัว เมื่อก่อน ทันทีที่มีบางอย่างมากระทบ คุณอาจรีบตอบ รีบแก้ รีบอธิบาย รีบตัดสินใจ เหมือนต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อไม่ให้พลาด แต่ตอนนี้คุณเริ่มเห็นว่าการตอบเร็วเกินไป ในบางครั้งคือการกลบเสียงที่ยังพูดไม่จบ ชีวิตไม่ได้ส่งสัญญาณมาเป็นคำสั่ง มันมาเป็นความรู้สึกบางอย่าง เป็นจังหวะที่ยังไม่ชัด เป็นความนิ่งที่เหมือนยังไม่บอกอะไร แต่ถ้าคุณไม่รีบ มันจะค่อยๆพูดต่อเอง นักรบระดับลึกไม่ใช่คนที่ตอบทุกแรงกระตุ้น แต่คือคนที่รู้ว่าแรงไหนยังไม่ใช่จังหวะ และจังหวะไหนไม่ต้องออกแรงเยอะ ในวันนี้คุณอาจไม่ได้ทำอะไรมากขึ้น แต่คุณเริ่มฟังได้ลึกขึ้น และนั่นคือจุดที่ชีวิตเริ่มเป็นฝ่ายพูดก่อน ชีวิตไม่ได้เงียบ แต่บ่อยครั้งเราไม่รอฟังให้มันพูดจบ ในหลายสถานการณ์ ทันทีที่มีบางอย่างมากระทบ ความคิดจะเกิดขึ้นก่อน อารมณ์จะขยับก่อน ประสบการณ์เก่าจะรีบเข้ามาตีความแทน เราตอบสนองทั้งที่สัญญาณยังมาไม่ครบ การรีบตอบไม่ใช่ความผิด มันคือทักษะการเอาตัวรอดที่เราเคยต้องใช้ ในวันที่ต้องเร็ว ต้องไว ต้องไม่พลาด แต่เมื่อชีวิตนั้นเริ่มเปลี่ยนระดับ ความเร็วเดิมอาจกลายเป็นตัวกลบจังหวะใหม่ ทุกครั้งที่ตอบเร็ว เรากำลังเอาเรื่องที่เคยเกิดไปครอบสิ่งที่กำลังจะเกิด เสียงเล็กๆ ความรู้สึกบางๆ สัญญาณที่ยังไม่ชัด ถูกตัดไป เพราะมันยังไม่ทันพิสูจน์ตัวเอง นักรบระดับลึกไม่ได้ฝึกให้เฉื่อย แต่ฝึกให้ชะลอ เพื่อแยกให้ออกว่า อะไรคือแรงกระตุ้นจากอดีต และอะไรคือจังหวะจริงของปัจจุบัน การไม่รีบตอบ จึงไม่ใช่การปล่อยผ่าน แต่คือการหยุดหนึ่งจังหวะ เพื่อฟังว่าสิ่งที่เกิด ต้องการการเคลื่อนไหวจริงหรือไม่ ในบางครั้ง สิ่งที่ดีที่สุดที่คุณทำได้ จึงไม่ใช่การตอบ แต่มันคือการไม่กลบสัญญาณที่ชีวิตกำลังพยายามที่จะส่งมา วันที่ 297 เมื่อคุณไม่ต้องรีบตอบสนอง ชีวิตจะเริ่มพูดก่อน นักรบระดับลึกฟังจังหวะก่อนออกแรงเสมอ เมื่อคุณไม่รีบแก้ ไม่รีบอธิบาย ไม่รีบตัดสินใจแทนทุกอย่าง บางสิ่งที่ไม่เคยมีที่ยืน มันเริ่มโผล่ขึ้นมา ไม่ใช่คำตอบทันที ไม่ใช่แผนชัดเจน แต่เป็นความรู้สึกบางอย่างที่ค่อยๆชัดขึ้นเอง ความนิ่งไม่ใช่ความว่างเปล่า มันคือพื้นที่ที่ชีวิตใช้แสดงตัว ในพื้นที่นั้น คุณอาจเริ่มเห็นรายละเอียดเล็กๆ ที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยสังเกต น้ำเสียงที่เปลี่ยนไปนิดเดียว จังหวะของเหตุการณ์ที่ไม่เร่ง หรือแม้แต่ความรู้สึกในตัวเองที่บอกว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ ชีวิตไม่ได้บอกคุณว่าต้องทำอะไร แต่มันค่อยๆบอกว่าอะไรที่ยังไม่ต้องทำ และตรงนั้นเอง การรับรู้เริ่มสำคัญกว่าการตัดสินใจ เพราะการตัดสินใจที่เร็วเกินไป อาจพาคุณกลับไปใช้จังหวะเดิม แต่การรับรู้ที่นิ่งพอจะทำให้คุณเห็นว่าจังหวะใหม่กำลังจะมาอย่างไร นักรบระดับลึกไม่รอคำสั่ง แต่รอให้ความรู้สึกภายใน นิ่งพอจะไม่โกหกตัวเอง เมื่อคุณยอมอยู่กับความไม่ชัด โดยไม่รีบผลักมันออกไป สิ่งที่ควรขยับ และสิ่งที่ควรรอจะเริ่มแยกตัวออกจากกันเอง และในจังหวะนั้น ชีวิตไม่ต้องถูกถาม มันจะเริ่มพูดในแบบที่คุณฟังออก มาดูเทคนิค3เทคนิคของนักรบ การฟังจังหวะก่อนขยับ นักรบในระดับลึกไม่ได้ฝึกเพื่อตัดสินใจให้ถูก แต่ฝึกเพื่อไม่ตัดสินใจผิดเพราะรีบ เพราะจังหวะที่ใช่มักไม่ได้มาพร้อมความเร่ง แต่มาพร้อมกับความนิ่งที่ชวนให้เชื่อใจ เทคนิคที่ 1 หยุดตอบสนองอัตโนมัติ นักรบรู้ดีว่าปฏิกิริยาแรกมักเป็นเสียงของประสบการณ์เก่า ไม่ใช่เสียงของจังหวะปัจจุบัน การหยุดไม่ใช่การกลั้น แต่มันคือการไม่ปล่อยให้ร่างกายวิ่งนำชีวิต วิธีการฝึกเมื่อมีสิ่งมากระทบ อย่าขยับร่างกาย อย่าเพิ่งเปลี่ยนน้ำเสียง อย่าเพิ่งตอบด้วยคำพูด ให้สังเกต3อย่างพร้อมกัน จุดตึงในร่างกายอยู่ตรงไหน ความคิดแรกที่ผุดขึ้นคืออะไร ใจอยากปิดเรื่องเร็วแค่ไหน ไม่ต้องแก้ แค่เห็นให้ครบ ตัวอย่าง ข้อความที่ทำให้ใจหวิว คำพูดที่เหมือนกระทบศักดิ์ศรี สถานการณ์ที่ดูเหมือนต้องรีบจัดการ ให้คุณหยุดไว้ก่อน และพบว่าแรงแรกนั้น แรงกว่าความจริงเสมอ เทคนิคที่ 2 แยกแรงเร่งออกจากสัญญาณจริง แรงเร่งมักมาเป็นเสียงดัง แต่สัญญาณจริงมักมาเป็นความรู้สึกที่ไม่ต้องเร่งใคร นักรบ ฝึกฟัง ไม่ใช่เพื่อหาคำตอบ แต่เพื่อแยกว่า เสียงไหนไม่โกหก วิธีการฝึก หลังจากหยุดแล้ว ให้ตั้งคำถามเบาๆภายใน ถ้าไม่ทำตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นจริงๆ สิ่งนี้เร่ง เพราะกลัวอะไร ถ้าไม่มีใครเห็น เราจะยังรีบไหม ให้สังเกตว่าคำตอบไหนมาพร้อมความนิ่ง คำตอบไหนมาพร้อมแรงดัน ตัวอย่าง บางการตัดสินใจดูเหมือนต้องรีบเพราะสถานการณ์ แต่จริงๆเร่งเพราะกลัวภาพลักษณ์ พอแยกออกจังหวะที่แท้จะโผล่ขึ้นมาเอง เทคนิคที่ 3 ขยับเมื่อจังหวะเรียกไม่ใช่เมื่อใจร้อน การขยับที่ใช่ไม่ต้องเกลี้ยกล่อมตัวเอง ไม่ต้องอธิบายกับใคร และไม่ต้องใช้พลังใจจำนวนมาก มันรู้สึกเรียบแต่ชัด วิธีการฝึก รอจนการขยับมีคุณสมบัติ 3 อย่างนี้ 1. ไม่ต้องเร่งตัวเอง 2. ไม่ต้องคิดซ้ำหลายรอบ 3. ไม่ต้องเตรียมรับมือกับการแก้ไขมากมาย ถ้ายังต้องเตรียมรับแรงต้าน แปลว่ายังไม่ถึงจังหวะ ตัวอย่าง เมื่อถึงจังหวะจริง คำพูดจะพอดี การเคลื่อนไหวจะสั้น และผลลัพธ์จะไม่เรียกร้องการแก้ซ้ำ สรุปกันอีกครั้งค่ะ เทคนิคที่ 1 หยุดตอบสนองอัตโนมัติ สิ่งที่ต้องฟังคือแรงรีบในร่างกาย เทคนิคที่ 2 แยกแรงเร่งออกจากสัญญาณจริง สิ่งที่ต้องฟังคือความนิ่งและความกลัว เทคนิคที่ 3 ขยับเมื่อจังหวะเรียก สิ่งที่ต้องฟังคือ ความรู้สึกว่าถึงเวลาแล้ว เมื่อคุณเริ่มฟังจังหวะได้ ชีวิตจะไม่รีบผลักคุณเหมือนเดิม ไม่ใช่เพราะปัญหาหายไป แต่เพราะคุณไม่ตอบทุกแรงกระตุ้น ด้วยความเร็วแบบเดิมอีกแล้ว ในความนิ่งนั้น คุณเริ่มเห็นว่า บางการขยับที่เคยคิดว่าจำเป็น จริงๆแล้วยังไม่ถึงเวลา และบางการเคลื่อนไหวที่ดูเล็กมาก กลับพอดีกับจังหวะชีวิตอย่างน่าประหลาด นักรบระดับลึกไม่ได้ขยับน้อยลงเพราะกลัว แต่เพราะรู้ว่าแรงที่ไม่จำเป็น จะทำให้ต้องแก้ซ้ำ เมื่อคุณฟังจนจังหวะเรียกจริง การขยับจะไม่ต้องดัน ไม่ต้องเร่ง และไม่ต้องใช้พลังมากอย่างที่เคย และนั่นคือจุดที่คำถามใหม่กำลังรออยู่ ถ้าไม่ต้องรีบตอบสนองอีกต่อไป แล้วการเคลื่อนไหวแบบไหนที่ใช่โดยไม่ต้องฝืนเลย พบกันวันที่ 298 การขยับที่ไม่ต้องดัน คือการขยับที่ใช่ สิ่งที่ฝืนจะพาไปไกล แต่สิ่งที่พอดีจะไม่ต้องแก้